โครงการ Give Blood Give Life ก็เวียนมาครบ 1 ปีนะครับในการทำกิจกรรมนะครับโดยที่โครงการ Give Blood Give Life นี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Happy Work Place ของเครือ VetProductsGroup นะครับซึ่งใน 1 ปีที่ผ่านมา พนักงานนะครับทุกท่านก็ได้ให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็รู้สึกดีๆ ในการทำบุญครั้งนี้นะครับและวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะครับที่ทุกคนร่วมใจกันนะครับมาทำบุญครั้งใหญ่ในครั้งนี้ครับผม
รู้สึกยินดีนะครับ เพราะว่าในการมาครั้งนี้แล้วก็เป็นของ โครงการของทางบริษัทด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยส่งเสริมให้พนักงาน ได้มี จิตใจรักแล้วก็ที่จะมาบริจาคเลือดในแต่ละครั้งนะครับ อยากจะขอเชิญชวนพี่แล้วก็น้องๆนะครับ ลองมาบริจาคเลือดกันในครั้งนี้นะครับ เพื่อเป็นกุศลที่ดี และ เป็นการช่วยเหลือสังคมไปในตัวด้วยครับ
ดีใจนะคะที่เราได้เป็นผู้ให้เลือดกับผู้ป่วยนะคะ แล้วก็เชิญชวนให้พวกเรา ที่มีเลือดค่าเลือดที่สมบูรณ์นะคะ มาบริจาคเลือดกัน เพราะว่าตอนนี้เลือด เห็นว่าขาดแคลนนะคะ
ค่ะก็การบริจาคเลือดในครั้งนี้นะคะก็คือแรกๆตื่นเต้นมากเลยแต่ว่าถือว่าเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการที่มาบริจาคเลือดอะค่ะ ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะแต่ก็ตั้งใจว่าจะบริจาคครั้งต่อๆไปเหมือนกันนะคะ ครั้งนี้นะคะขอเชิญชวนนะคะผู้ที่สามารถบริจาคเลือดได้นะคะมาบริจาคเลือดกันเยอะๆนะคะ
ยังไงขอเชิญผู้ที่มีสุขภาพดีนะคะ ร่วมกันบริจาคโลหิตค่ะทางศูนย์บริการโลหิตก็จะเปิดทำการทุกวัน รวมถึงหน่วยบริจาคโลหิตเคลื่อนที่นะคะ หรือ ในตามห้างหน่วยงานราชการต่างๆ ที่เรามีการออกสื่อไปในอัปเดตในแต่ละสัปดาห์นะคะ ว่าเราจะไปรับบริจาคที่หน่วยงานไหนบ้าง ยังไงอัปเดตที่หน้า Facebook ศูนย์การโลหิตได้นะคะ